คุณหมอคะ เป็นกรดไหลย้อนนะคะ สามารถทานโปรตีนช่วยได้ไหมคะ
เอ่อผมแจกแจงนิดนึงนะครับ งานวิจัยหลังๆนี่เขาพบว่าโรคกระเพาะเกือบทุกชนิดเกิดจากเชื้อโรค แล้วการที่เชื้อโรคหลายชนิดทำให้เกิดการอักเสบเนี่ยเป็นเพราะน้ำตาลและผลไม้ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำให้อันนี้หมายความว่า เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบนี้นะครับ
ไม่
กาแฟเปรี้ยวเผ็ดก็ตามหลังมา แต่ว่า เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากน้ำตาล เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากจะรักษาโรคกระเพาะหรือบรรเทาอาการโรคกระเพาะ เราก็ลดน้ำตาลผลไม้ลง ชากาแฟเผ็ดเปรี้ยวลดลงสักช่วงหนึ่ง แล้วก็ซ่อมแซมกระเพาะด้วยโปรตีน ก็จะได้ผลดีครับ ไม่น่ามีปัญหาหรอก
อืม
อืม
โอเคค่ะ
ถ้าอยากได้ผลเร็วไปอีกก็กินร่วมกับยาแผนปัจจุบันก็จะยิ่งดีขึ้นนะ
เออ
อืม
ครับ